สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับทีวี สามสิบสอง นิ้ว ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆอยู่คอนโด หรือบ้านที่มีเนื้อที่จำกัดเหมือนผมหรือเปล่าครับ การที่เราจะเลือกซื้อทีวีต้องมีขนาดที่กระทัดรัด ดังนั้นทีวี สามสิบสอง นิ้วจึงเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ระยะมองก็เหมาะสมสำหรับบ้านที่มีเนื้อที่จำกัด และด้วยความที่ขนาดไม่ใหญ่มากทำให้แสงที่ออกมาน้อยเป็นการถนอมสายตา และประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ ครับและในปัจจุบันทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วมีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับทีวี สามสิบสอง นิ้วที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจทีวี สามสิบสอง นิ้วยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันทีวี สามสิบสอง นิ้วมีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับทีวี สามสิบสอง นิ้วที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับแต่พร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบ เอ บี แอล ที วี ทีวี สามสิบสอง นิ้ว Smart ที วี ครับ เปิดประสบการณ์ความบันเทิงระดับ โฟร์ เค ที่รวม Android Netflix และ YouTube ไว้ในหนึ่งเดียว ด้วยดีไซน์เพียวบาง ประหยัดไฟเพียง สี่สิบ วัตต์ สามารถเชื่อมต่อได้ครบครัน ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี จะดูหนังหรือต่อเกมก็ลื่นไหล แบบไร้รอยต่อกันทีเดียว ดีไซน์ลงตัวกับทุกมุมของห้อง จัดเต็มความคุ้มค่าด้วยการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สายสตรีมมิ่งและชาวคอนโดห้ามพลาดเลยครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท อันดับ เก้า เวยอน ทีวี สามสิบสอง นิ้ว ดิจิตอลทีวี ครับ สัมผัสบางเฉียบน้ำหนักเบาเพียง สี่จุดห้า กิโลกรัม ที่เปลี่ยนทุกมุมของบ้านให้เป็นโรงหนังส่วนตัวด้วยระบบภาพแบบ เอช ดี และระบบเสียงดิจิตอล surround กระหึ่มสมจริง สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี วี จี เอ และ เอ วี รองรับทุกไฟล์หนังและเพลง พร้อมโหมดประหยัดพลังงานขั้นสุด กินไฟน้อยกว่า ห้าสิบ วัตต์ ดีไซน์สวยทันสมัยแบบ slim design ที่มอบความคุ้มค่าเกินราคา ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะดูทีวีดิจิทัล หรือคอมพิวเตอร์ก็ลงตัวในเครื่องเดียว แถมราคาก็ย่อมเยามากอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้า ร้อยห้าสิบ บาท อันดับ แปด Star World ทีวี สามสิบสอง นิ้ว Smart ที วี Android ครับ จิ๋วแต่แจ๋ว อัปเกรดความบันเทิงด้วยระบบ Android สิบสอง ใหม่ล่าสุด ลื่นไหลจัดเต็มทุกแอปดัง พร้อมพอร์ตเชื่อมต่อครบครัน ทั้ง แลน เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี สอง ช่อง ดีไซน์เพียวบางทันสมัยติดตั้งง่ายประหยัดไฟสุดๆ พร้อมการันตีคุณภาพด้วยมาตรฐานมอกและบริการหลังการขายระดับพรีเมียม ที่ซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน มั่นใจทุกการสั่งซื้อด้วยนโยบายเปลี่ยนใหม่ภายใน สิบห้า วัน และรับประกันเต็มปี คุ้มค่าขนาดนี้สายดูหนังและคอเกมตัวจริงห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด expose ที วี สามสิบสอง นิ้ว Wi-Fi โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Smart ที วี ครับ สัมผัสความแรงระดับท็อปกับ Smart TV สามสิบสอง นิ้ว ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ที่จัดเต็ม แรม สอง กิก รอม สิบหก กิก ลื่นไหลกว่าใคร มาพร้อมความคมชัดสะใจด้วย โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Plus เชื่อมต่อโลกออนไลน์ไร้ขีดจำกัดผ่าน Wi-Fi ในตัว รองรับ Netflix YouTube และ Disney Plus ครบจบในเครื่องเดียวพร้อมพอร์ตเชื่อมต่อครบครัน ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี และออปชั่นดีไซน์ล้ำสมัย มาพร้อมคอนทราสต์ที่สมจริง สามพัน ต่อ หนึ่ง มอบภาพสวยมิติชัดเจน ในราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ตอบโจทย์ทั้งสายดูหนังและเกมเมอร์ตัวจริงครับ ราคาอยู่ที่ สามพันแปดสิบเก้า บาท อันดับ หก Aconatic ที วี สามสิบสอง นิ้ว รุ่น สามสิบสอง เอช ดี ห้าหนึ่งสาม เอ เอ็น แอล อี ดี เอช ดี Digital ที วี ครับ คุ้มค่าที่สุดกับทีวีดิจิตอลในตัว ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี พร้อมลำโพงคู่เสียงกระหึ่ม ยี่สิบ วัตต์ เติมเต็มทุกอรรถรสการดูหนัง และละครแบบไม่มีสะดุด เชื่อมต่อความบันเทิงง่ายดายผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี ในดีไซน์เบาบางเพียง สามจุดห้าห้า กิโลกรัม จะวางมุมไหนของบ้านก็สวยเด่นและติดตั้งสะดวกสุดๆ มั่นใจในคุณภาพมาตรฐานแบรนด์ดัง พร้อมรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ตอบโจทย์คนมองหาทีวีคุณภาพดีราคาประหยัดที่ใช้งานง่ายและทนทานตัวจริงครับ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า Haier ที วี สามสิบสอง นิ้ว รุ่น สามสิบสอง เอช ห้า เอฟ เอช ดี Google Smart ที วี ครับ เป็นแบรนด์ดังที่ยกระดับความสมาร์ท ที่มาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงจาก Google Wi-Fi ในตัว ดู Netflix หรือ YouTube ได้ทันที ดีไซน์เพียวบางทันสมัยน้ำหนักเบาเพียง สามจุดเจ็ดสอง กิโล จัดวางง่ายเข้ากับทุกมุมของห้อง มอบภาพสวยคมชัดสมจริง ในมาตรฐานแบรนด์ระดับโลก การันตีความลื่นไหลด้วยระบบปฏิบัติการลิขสิทธิ์แท้ที่ตอบสนองไว คุ้มค่าที่สุดสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ททีวีสเปคครบในราคาที่เข้าถึงง่ายครับ ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สี่ TCL TV 32 นิ้ว HD คิว โอ แอล อี ดี Google TV รุ่น สามสิบสอง วี สี่ ซี ครับ สัมผัสประสบการณ์ คิว โอ แอล อี ดี บนหน้าจอ สามสิบสอง นิ้ว ที่จัดเต็มเทคโนโลยี Quantum Dot ให้สีสันสดใสสมจริงกว่าใคร พร้อมดีไซน์กรอบโลหะไร้ขอบสุดหรู บางเฉียบเข้าได้กับทุกการตกแต่ง เต็มอิ่มทุกอารมณ์ด้วยระบบเสียง Dolby Audio และ เอช ดี อาร์ เท็น ที่มอบรายละเอียดภาพและเสียงคมชัดระดับคริสตัล ดุจยกโรงภาพยนตร์ส่วนตัวมาไว้ที่ห้อง มาพร้อมด้วยระบบปฏิบัติการ Google TV ที่ติดตั้งง่ายและเข้าถึงทุกความบันเทิง ได้อย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์คนรักความพรีเมียมในขนาดที่กระทัดรัดและคุ้มค่าที่สุดในปีนี้ครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม Xiaomi ที วี A สามสิบสอง Google TV Smart ที วี ครับ เปิดประสบการณ์ Smart ที วี สุดล้ำ ที่มาพร้อมความคมชัดระดับ HD และมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา พร้อม Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ที่ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ เข้าถึงความบันเทิงระดับโลก ทั้ง Netflix และ YouTube ได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสบนรีโมท เสริมทับด้วยระบบเสียง Dolby Audio และ ดี ที เอส เอ็กซ์ ที่ให้มิติเสียงกระหึ่มสมจริงเกินตัว เชื่อมต่อไร้รอยต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ อี เอ อาร์ ซี และดีไซน์ทันสมัย ติดตั้งง่ายทั้งวางตั้งหรือแขวนผนัง ตอบโจทย์ความคุ้มค่าสไตล์ Xiaomi ที่สาย gadget และคนรักความ smart ต้องมีติดบ้านครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท อันดับ สอง Toshiba ที วี ทีวี สามสิบสอง นิ้ว รุ่น สามสิบสอง อี สามหนึ่ง อาร์ พี ครับ เป็นแบรนด์ดังที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี สัมผัสพลังภาพเหนือระดับด้วยชิป Lexa Engine เอช จี ที่อัปเกรดความคมชัด HD ให้สวยสมจริงยิ่งกว่าเดิม บนระบบปฏิบัติการ VIDAA ที่เข้าถึงแอปสตรีมมิ่งได้รวดเร็วทันใจเพียงปลายนิ้ว กระหึ่มสะใจด้วยระบบเสียง Lexa Power Audio ผสาน Dolby Audio และ ดี ที เอส Virtual X มิติเสียงรอบทิศทางเหมือนยกโรงภาพยนตร์มาไว้ในห้อง พร้อมเกมโหมดเอาใจคอเกมด้วยการตอบสนองที่ลื่นไหลไร้ที่ติ คุ้มค่าในมาตรฐานญี่ปุ่นที่เน้นความทนทานและดีไซน์เรียบหรู น้ำหนักเบาติดตั้งง่าย ตอบโจทย์ความบันเทิงครบวงจรที่คนรักคุณภาพห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ราคาอยู่ที่ สามพั พันเก้าร้อยหกสิบแปด บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ Hisense ทีวี สามสิบสอง นิ้ว HD VIDAA Smart TV รุ่น สามสิบสอง อี สี่ คิว ครับ ยกระดับความคุ้มค่าจากแบรนด์ Hisense ที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ VIDAA สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ทันที มอบสีสันสดใสเป็นธรรมชาติ และระบบเสียงระดับโรงภาพยนตร์ Dolby Audio เอาใจสายบันเทิงและคอเกมด้วย Game and Sport Mode ที่ภาพเคลื่อนไหวลื่นไหลไร้ที่ติ พร้อมรองรับการ cast หน้าจอมือถือผ่าน Wi-Fi และบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และมั่นใจด้วยระบบประกันยาวนานถึง สาม ปีเต็ม ในราคาโปรโมชั่นสุดช็อก ไม่ถึง ห้าพัน บาท ที่ใครมองหาทีวีสเปคครบ และบริการหลังการขายยอดเยี่ยม ต้องรุ่นนี้เลยครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสาม บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับเป็นไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ เพื่อนๆใช้ทีวี สามสิบสอง นิ้วอยู่หรือเปล่าครับ ใช้ดีหรือไม่ดียังไง ใช้ยี่ห้ออะไรอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับทีวี สามสิบสอง นิ้วที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจทีวี สามสิบสอง นิ้วรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย